เอามะละกอหมดพันมะละกอหมดพัน ไม่กินมะละกอ กินมะละกอไหม กินมะละกอไหม อ่ากินมะละกอนะครับเอามะละกอให้น้องต้องจับให้น้องกินนะครับโอ้ น้องชอบกินลอกอนะครับ สุดสวยชอบกินลอกอนะครับ โอ้ โอ้ สุดสวยสุดหล่อนะครับขอไป มะละกอหมดพันนะหมดพันก็พวกมึงอะแหละ อย่ามาสวบมือมือกูอีกนะเดี๋ยวมึงมาสวบมือกูอีก ต้องจับให้น้องนะครับ ถ้าไม่จับมันหลุดเห็นไหมเสียดายนะผมไปโยนทิ้ง อ๋อกินกิน มะละกอหมดพัน น่ารักมากสุดหล่อสุดหล่อ จะป้อนจนน้องจะไม่ได้กินนะครับ เอาสุดหล่อกินอีกกินอีกไหม กินอีกกินอีกโอ้ มะละกอหมดพันหมดพันก็พวกมึงอะ ต้องจับให้น้องนะครับถ้าไม่จับน้องจะไม่กินนะครับ กินอีกกินอีกกินอีกมันร้อย สุดหล่อกินอีกดิกินไหมกินไหม อย่าเล็งนานอย่าเล็งนานอย่าเล็งมือมึงเล็งเล็งเล็งมือกูหรือเปล่าเนี่ย อิ่มแล้วยังอิ่มแล้วยัง น่ารักมากนะครับน้องงงงงงงหัก บิดหูบิดตา เอากินไหม กินไหมกินนะจะให้สุดสวยกินนะครับ เอาสุดสวยสุดสวยสุดสวยเร็วสุดสวย สุดสวย ไม่กินเมื่อกี้น้องกินแล้วนะครับเอาเอาเร็ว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  เอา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 ยืนรอคอให้สุดสวยกินนะครับ สุดสวยเอาสุดสวย ไอ้นี่ระวังระวังดีๆนะครับ บางทีมันก็จะสวบมือผม อ่าสงสัยไม่กินแล้วนะครับไม่กินนะครับเพราะว่ามีตรงนี้ เอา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 ลานบินลานบินกินลอกอ อ่าลานบินกินลอกอนะครับ คุ้นมากนะครับน้องได้ประมาณเดือนแล้ว คุ้นมากนะครับ อิจฉาน้องเหรอมึงอิจฉาน้องเหรออิจฉาน้องเหรอให้น้องกินบ้าง ต้องป้อนนะครับไม่ป้อนไม่กินนะครับกินเองไม่กิน จะป้อนกินเอากินเอาเลย น่ารักมาก กินไหมกินไหมเอาอีกไหมเอาไหมหนู กินนี่มันร้อยนี่เห็นไหมมันชักร้อยแรง มันชักร้อย เห็นไหมร้อยไหมร้อยไหม โอ้กินเอากินเอาเลยอะ เอาอีกไหมเอาอีกไหม หนู เอาไหมเอาไหม ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาแล้วเอาเร็วเร็วมาเอาอีก กินเก่งมาก รู้แล้วนะครับมะละกอต้องป้อนนะครับต้องถือให้น้องถ้าวางกินเองไม่กิน กล้วยก็เหมือนกันรู้แล้วนะครับผมจะรู้เทคนิคแล้วนะครับ เอาอีกไหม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  มาดิมาดิเอาดิรออะไรดิแดกดิแดกแดกอืมมันช่างร้อยแรงนี่ รอกอ มันช่างร้อย อ่ะเราจะถ่ายจนน้องจะหยุดกินนะครับ เอาเอาเอาเช็ดปาก เออ กินทั้งพืชทั้งสัตว์นะนกอะ แมลงก็กิน มะละกอกล้วยก็กิน เอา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 อีกไหมเอาไหม ดูนะครับถ้าน้องเบื่อน้องหยุด เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาไม่กินนะไม่กินไม่กินแล้วใช่ไหม มาดิมาดิเออเออ อดทนกับน้องมากนะครับ เลี้ยงสัตว์ต้องใจเย็นนะครับ โยนให้กินไม่กินเสียดายมากเลย อิจฉาน้องเหรอ อิจฉาน้องเหรอ เอาอิจฉาน้องเอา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 โอ้ยน้องพอ น้องมา นะให้น้องกินนะกิน กินนะครับ โอ้กินมะละกอ เหมือนคนเลยนะครับกินทั้งพืชทั้งสัตว์ นกเอี้ยงอ่ะ เพราะนกบางตัวมันกินแต่สัตว์นะพืชไม่กินนะ บางสายพันธุ์เอาเอาเอา เอาเอา มันจะสวบมือกูนี่เห็นไหมเห็นไหม ถ้าทำอ่ะ เอาเอา ต้องป้อนเมาะ ถ้าต้องยืนป้อนถ้าทิ้งไว้มันไม่กิน